ทางจังหวัดร้อยเอ็ดครับพร้อมเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันนะครับกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยเทื่อที่ 38 ครับหอโหวดร้อยเอ็ดเกมนั่นเองครับ นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานแถลงข่าวและกระจับสลากแบ่งสายการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครับเทื่อที่ 38 ประจำปี 2567 หอโหวดร้อยเอ็ดเกมนะครับที่จะเริ่มทำการแข่งขัน ในระหว่างวันที่ 15 ถึง 24 สิงหาคม 2567 ใน 11 ชนิดกีฬาครับทั้งกรีฑาวอลเลย์บอล ฟุตบอล ฟุตซอล และกีฬาอื่นๆ แบ่งการแข่งขันออกเป็น 4 รุ่นครับ มีรุ่นอายุ 12 ปี 14 ปี 16 ปี และ 18 ปี ทั้งประเภทชายและก็หญิง ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดครับเชื่อมั่นว่าการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยในเทื่อนี้จะมีความบริสุทธิ์ยุติธรรม พร้อมสร้างความสามัคคีครับความมีระเบียบวินัย พัฒนาสุขภาพพลานามัยให้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับทั้งร่างกายและก็จิตใจสู่ความเป็นเลิศต่อไปนั่นเองครับ